สวัสดีครับนี่นะช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่อย่างที่บอกนะว่าทำเงือกสลับกับ VSS นะฮะวันนี้ก็จะเป็นเงือกเนาะก็จะเป็นสายอันจูนะหรือสาย ange นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสายที่ถ้าจัดดีๆ มันก็น่าจะเป็น meta ได้หนึ่งสายนะแต่ว่า ที่คุณพ่อลองคุณพ่อไม่ได้ลองแบบที่เขาจัดกันไงคุณพ่อลองแบบ อยากจะเล่นอย่างเงี้ยก็เลยในเนี้ยจะมี2โครงให้ดูกันนะครับ ก็เป็นโครงตลก2โครงนะไม่ใช่สินั่นก็โครงจริงจังโครงตลกโครงนะฮะก็มาดูกันเลยนะครับ ตัวเริ่มก็ มันได้ฟอยล์มาก็เลยใช้เป็นฟอยล์ full art ซิซึคุไปเนาะ Vanguard นะครับโดยยืน van ใน deck นี้จะเป็นอันจูนะฮะใส่4ใบเลยนะครับก็เป็นตัวหลักในการเล่นของ deck นะถ้าอันจูไม่ขึ้นก็จะบอกว่าได้เลยว่าเล่นค่อนข้างยากนะฮะ 13,000 มี force auto van เมื่อน้องโจมตี counter blast 1นำ normal ยก เลือก normal unit ของเราและคู่แข่งกี่ใบก็ได้ขึ้นมือ ถ้ายกขึ้นมือได้2ใบหรือมากกว่าบวกหมื่น3ใบหรือมากกว่าได้1 force 4ใบหรือมากกว่าหาการ์ดจากกอง1ใบ call ลงช่อง rear และการ์ดใบนั้น เอ้ย call ลงช่อง rear ก็เป็นท่าเล่นที่ เพิ่มรอบตีการันตีว่าเพิ่มรอบตีได้อีก1รอบแน่นอนก็คือ4 ถึง 5รอบในการโจมตี นั่นเองนะครับใส่ไว้เต็ม4เนาะ อันนี้คุณพ่อจะพูดถึงโครงที่น่าจะเป็นโครงที่เก่งก็แกะอ่อนแล้วก็แล้วกันเนาะ จะใส่ทีรัว2ใบนะครับก็ 13,000 มี force auto van เมื่อลงสนามเลือก normal unit ในช่อง rear ของผู้เล่นไหนก็ได้กี่ใบก็ได้ยกขึ้นมือ และน้องบวกถ้ายกได้3ใบหรือมากกว่าน้องบวก 15,000 อีก skill หนึ่ง auto van rear once per turn เมื่อจบการต่อสู้ที่น้องโจมตีถ้าเคยมี rear guard ของใครก็ได้ยกขึ้นมือ3ใบหรือมากกว่าใน turn นี้ blast 1ทิ้งมือ1ลุกน้องและได้-1ก็คือถ้าลุกในช่อง rear ก็คือลุกฟรีนั่นเอง คุณพ่อจะเอาทีรัวไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ใบที่หลายๆคนเขาเล่นกันก็คือจะเป็นท่าของน้องคนนี้เนาะ ก็คุณพ่อจะพูดถึง2ท่าอย่างที่คุณพ่อบอกนะครับก็ท่าแรกก็จะใส่น้องคนนี้4ใบนะครับเรเลนกาความจริงเรเลนกาเนี่ยสามารถไปใส่ใน deck ไอ้16ใบนั่นได้อะ deck ไอ้ deck ฮิปโปแลกอันหนึ่งอะก็ได้แต่คุณพ่อ หลายๆคนเขาก็ใส่ในนี้กันเนาะคุณพ่อก็ได้ลองแล้วแหละ ก็ auto van rear เมื่อน้องโจมตีฮิตนะฮะค้นหาน้องจากมือจากกอง1ใบขึ้นมือ แล้วก็สับกองถ้าน้องโจมตีฮิตเนาะอีก skill หนึ่ง auto rear once per turn นะครับเมื่อตัวนี้โจมตีทิ้งตัวเอง จากมือ2ใบ stand น้องแล้วจั่ว2ก็เป็นท่าตีลุก แถมได้มือต่างหากทิ้งตัวน้องเองแล้วก็ได้จั่ว2 เกรด3ก็ใส่เท่านี้เนาะเกรด2ใบแรกก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ได้ใส่ซองแสดงว่าไม่ได้ใช้ใบนี้เป็นโครงที่คุณพ่อเล่นเนาะ ฟาซีฟ skill เหมือนกับคนนี้เลย auto van rear เมื่อตีฮิตหาตัวเองขึ้นมือ ถ้าหาขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งเอ้ยถ้าหาแล้วก็ทิ้งเอ้ย ยกน้อง ถ้าน้องโจมตีฮิตหาน้องขึ้นมือ อีก skill หนึ่ง auto rear once per turn นะครับเมื่อ unit นี้โจมตีทิ้งตัวเอง2ใบ ลุกตัวเองแล้วก็ จั่ว2ก็ skill เหมือนกัน ซึ่งอย่างที่คุณพ่อไม่ได้ใส่ sleeve ของโครงนี้ เพราะว่าคุณพ่อใช้เป็นที่คุณพ่อเล่นคือเป็นโครงที่จะใส่ ทีรัวเต็ม4นั่นเอง แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นเกรด2ก็จะใส่เป็นแมงกะพรุน common ที่บอกว่า ถ้าใน turn เราถ้ามีผู้ unit rear guard ทุกยกจะบวก10,000ติดครั้งเดียวก็จะตี20,000แล้วก็เมื่อลงสนามเอาการ์ด normal หนึ่งใบจาก drop กับใต้กอง เลือกคู่แข่งหนึ่งตัว rear guard ตัวนั้นจะไม่ได้ลุกใน stand phase แล้วเกรด2ใบคุณพ่อใส่เป็น เรสลอตเต้ ก็จะเป็นโครงสลับกัน2โครง แล้วแต่จะเลือกโครงเนี้ยมันดีตรงที่มันทิ้งขยะก็คือทิ้งตัวเอง2ใบไป เพื่อจะจั่ว2ใช่ไหมแต่ถ้าเล่นโครงเนี้ยถ้าที่คุณพ่อเล่นโครงทีรัวเนี่ย มันจะเป็นการให้อันจูแล้วหาทีรัวทุกครั้งถ้ากับว่าเราอะบังคับเลยว่าลุก van ได้แล้วเอ้ยลุก rear ได้แน่ๆหนึ่งข้างที่เหยียบ force แบบ2อันหรือ3อันหรือ2 4อันก็แล้วแต่ ก็ แล้วแต่ชอบ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วโครงเนี้ยจะได้เปรียบตรงที่โครงทีรัว4จะได้เปรียบตรงที่ ทีรัวจะ การันตีว่าขึ้น3แล้วทีรัวจะตีลุกได้แน่นอนก็คือตีได้5 wave แต่ถ้าเป็นโครงนี้ถ้ามือคุณไม่มีน้องคนนี้4 2ใบบนมือ อันจริงๆถ้ามีอมไว้1ใบก็พอยูเรียใบอยู่มือใบก็พอ ก็จะไม่ได้ลุก ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ก็จะมีโครงให้2โครงนี้ หรืออาจจะไม่ใส่แมงกะพรุนใส่คนนี้เต็ม4แทนก็ได้ สลับที่ได้ ก็จะมี2ใบนี้เป็นสลับที่กันได้เนาะ ก็ถ้าไม่ได้ใส่น้องคนนี้ใส่ทีรัวเต็มก็ใส่คนนี้4ใส่ทีรัว4แล้วก็ใส่เลสลอตเต้4ได้นั่นเองโอเคก็เป็น โครงกลางๆให้แล้วกันเนาะ2โครงนะฮะ ซึ่งตอนวิธีเล่นก็จะไม่ได้ทำโครงพวกนี้ให้ดูเนาะก็จะเป็นแค่ทีรัวอย่างเดียวเพราะว่ามันก็เหมือนกันจะทีรัวหรือจะหัวฟ้าก็ท่าเดียวกัน ว่าใส่อควาเต็ม4นะครับมันได้จั่วทิ้งมือง่ายๆก็เลยใส่เป็นอควาแล้วกัน Top Idol Aqua นะครับ Continue van rear ใน turn เราถ้ามี unit ต่อตูดหรือต่อหัว น้องบวก 5,000 อีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อลงสนามนำ normal unit 1ใบจากช่อง rear ของเราขึ้นมือจั่ว1แล้วก็ทิ้งมือ1ก็ทำให้เก็บของมาเล่นได้ก็คือเล่นกับเลสลอเต้หรือเล่นกับใครก็ได้ที่มี skill เมื่อลงเนาะ ซึ่งสามารถสลับกันได้อาจจะใส่อควาแค่ 2 ใบหรือ 3 ใบแล้วเพิ่มลอตเต้เป็น 2 หรือ 3 ใบก็ได้เอสลอตเต้สามารถ call ได้ในฐานะเกรด1นะครับ เมื่อ call auto van rear เมื่อลงสนามหรือ ride ลงสนามก็ได้ เปิด top deck 1ใบแล้ว call หรือเอาเข้า soul Skill นี้ใช้ได้ turn ละครั้งเนาะก็อย่างที่บอกสลับที่กันเพิ่มลอตเต้ลดอควาได้ตามสบายนะครับ deck นี้ใส่ เพอร์ล่าเพอร์เล่ด้วยเพราะว่า อันจูสามารถเล่นเพอร์ล่าเพอร์เล่ได้ เพราะฉะนั้นใส่ไว้คู่หนึ่งเพอร์ล่าเพอร์เล่อาจจะเป็นตัวที่ลงสนามไว้คู่หน้าเลย แล้วก็ใช้ skill ของอันจูยกขึ้นมือ ยกขึ้นมือแล้วค่อยหาตัวอื่นมาลงก็ได้ แล้ว turn หน้าเราก็เอาเพอร์ล่าเพอร์เล่มาลงตีสองคีอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตีเสร็จก็ยกแล้วก็เอาตัวอื่นมาลงทีรัวหรือน้องหัวฟ้ามาลงก็ได้ skill เหมือนกันทั้งคู่นะครับ continue ใส่ได้อย่างละใบทั้งคู่ แล้วก็ continue rear guard เพอร์ล่าจะบวกพลังให้เพอร์เล่21,000 cri turn เราและ turn คู่แข่ง เพอร์เล่จะบวกพลังให้เพอร์ล่า18,000กับ1 cri ทั้ง turn เราและ turn คู่แข่งนั่นเอง deck นี้ทั้งโครงหัวฟ้าแล้วก็โครงทีรัวใส่เปิด5หา3เต็ม 4 ตลอด เพราะว่ามันต้องใช้เกรด 3 ทั้ง 2 deck ทั้ง 2 โครงเนาะก็ใส่ทั้งคู่เนาะเปิด5หา3แล้วก็ skill บน continue van rear นะครับใน turn เล่า ถ้าบนหัวน้องหรือตูดน้องมี unit อยู่ก็บวก 5,000 แล้วก็ตอนนี้ก็คิดอะไรไม่ออกก็ใส่คนนี้ไปเต็ม 4 เลยเหมือนเดิม เอลลี่นะฮะ ก็ auto van rear เมื่อน้องโจมตี hit หรือ boost hit หาตัวน้องเองจากกองหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็ retire น้องในช่อง rear อีก skill ใช่ ถ้าอยู่ช่อง rear ก็ retire ถ้าอยู่ช่อง van ก็ไม่ต้อง retire อีก skill หนึ่ง auto ช่อง guardian นะครับ เมื่อลงช่อง guardian เอาน้องจากหลุมหนึ่งใบกับใต้กองบวก shield 10,000แล้วก็อีก3ใบใบนี้เป็นใบฟรีจะใส่เป็น common ใบไหนก็ได้ จะใส่เป็น common จั่วทิ้ง common ในช่อง rear sac ตัวเอง เปิด top deck 2ใบ1ใบขึ้นมือ1ใบทิ้งก็แล้วแต่ แต่ว่านี่บอกว่าคุณพ่อใส่เป็นโครงทีรัวในการเล่นเพราะฉะนั้นคนนี้เพื่อฉุกเฉินทีรัวลง van แล้วมีคนนี้อยู่ในสนามอาจจะพอได้เล่นบ้างเนาะก็ continue rear guard ใน turn เราถ้าเคยมี unit ของใครก็ได้ถูกเด้งขึ้นมือบวกพลัง 5,000 ก็เป็นตัว boost 13,000 ง่ายๆ แล้วตี 13,000 อีก skill หนึ่ง auto rear นะครับ เมื่ออยู่ในนี้ boost เมื่อจบการต่อสู้อยู่ใน boost ถ้า vanguard เราติดชื่อทีรัว soul blast 1นำ rear guard ทั้งหมดในแถวนั้นในกับ unit นี้ยกขึ้นมือทำให้ skill ของทีรัวมันติดนั่นเอง ฉุกเฉินก็ใช้ได้ แล้วก็ trigger ก็ใส่เป็นมาตรฐานเนาะ4จั่วดอ PG นะครับ แล้วก็8 cri เนาะ8 cri 4จั่ว ตามสไตล์ของ deck เงือกธรรมดา เพราะว่า deck นี้นอกจากจะเล่นท่าหัวฟ้า มือมันก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นถึงแม้ว่าโอเคมันมียกขึ้นมือก็จริงแต่มันยก normal ก็เลยโอเคมันก็ไม่ได้เยอะขนาดมันก็มีมือแต่ว่าก็พอได้ก็เอาพอกาดเล่นเล่นได้ แต่ก็ ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่ามีเอลลี่อยู่ก็ถือว่าโอเคเนาะ ขึ้นหนึ่งจริงๆไม่มี Perfect Ride ก็อาจจะมีเอลลี่ถ้าสมมติว่าเริ่มหลังอาจจะตีฮิตแล้วก็หาน้องขึ้นมือแล้ว soul blast ออกก็ได้ หรือไม่ก็ ride เป็น เปิด5-3ก็ได้ ขึ้นสองขึ้นสองอาจจะเป็นลอตเต้หรือเป็นอควาถ้าเราจะ ride อควาคุณพ่อก็แนะนำว่าให้ลงลอตเต้ไว้ก่อนอย่างนี้ เปิด top deck call หนึ่งตัวมาช่วยหวด แล้วก็ลง ride เป็นอควายกลอตเต้แล้วก็ลงลอตเต้ใหม่แล้วก็เปิด call ใน turn ต่อไป ก็สมมติเปิด call เก่งๆก็เปิด call เป็นตัวเล่นอย่างทีลงทีรัวอะไรพวกนี้ก็ได้เนาะ สมมติได้อีทีรัวอย่างนี้ก็ มาเล่นเร็วกันได้มาเล่นได้เร็วก่อนเลยก็หมื่นหมื่น13,000ไป แล้วก็เสพทิ้งอะไรหรือว่ามีอควาย ก็ถือไว้อมไว้ แล้วก็ขึ้นสามขึ้นสามก็เป็นอันจูเนาะ deck นี้ยังไงก็ต้องเล่นเป็นอันจูเนาะ Imaginary Gift Force 1แนะนำว่าให้เอา ลงข้าง เพราะ van ค่อนข้างจะมีพลังอยู่แล้ว แล้วก็ที่เหลือ ก็ลงบอร์ดให้มันครบ4ใบแค่นั้นแหละ อาจจะลงข้างนี้มาช่วยตีเผื่อได้หา ถ้า ลงคนนี้มาคุณพ่อก็แนะนำว่าให้ลงให้เต็ม เพราะว่าเผื่อมันตีฮิตแบบคู่แข่งเผลอๆปล่อยก็ตีฮิตได้อะไรพวกนี้ได้ ก็อย่างนี้ไป อ่ะถ้าเป็นอย่างนี้ก็คนนี้บวก5,000บนหัวมี unit อยู่ เขาเนี่ยจะตีไปแรงๆ ข้างนี้ตี van ตี ไม่ต้อง boost ก็ได้เพราะว่าค่าเท่ากัน skill van ครับ blast หนึ่งสมมติว่าข้างนี้มันตีฮิตหรือไม่ฮิตก็ตาม ยกสี่ หรืออาจจะยกหมดเลยก็ได้เผื่อมากาดไปยกห้าไปเลยก็ได้เผื่อ deck drive check เจอเอลลี่มาจะได้ทิ้งเอลลี่ใบหนึ่งแล้วก็หาอีกใบหนึ่งแทน ยกได้สี่ใบหรือมากกว่าครับ มันต้องเรียงตาม step เนาะ Vanguard บวก10,000ได้มันจะได้ Gift Force หนึ่งลูก แล้วก็เปิดกองหาการ์ดหนึ่งตัว ตู้มเป็นทีรัว ตีอยู่ที่2 3 3 2 3 2 drive แล้วก็ทีรัวตี33,000ตีเสร็จ turn นี้มีการยก unit 3ใบหรือมากกว่า blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งลุก แล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งตู้ม แค่นี้ การันตี5 wave ซึ่งก่อนหน้านี้เราสามารถสมมติว่าแบบมือดีๆหน่อย ขึ้น3แล้วมือเราแบบโคตรเก่งเลย อาจจะมี เพอร์ล่าเพอร์เล่มาอยู่อย่างนี้ คุณพ่อก็แนะนำว่าเล่นเพอร์ล่าเพอร์เล่ไปได้เลย เพราะว่ามันไม่มียิงนอก turn อยู่แล้วใน standard อ่ะ เล่นเพื่ออะไรแล้วก็ลงอีก2ตัวมาอาจจะลงเป็นคนนี้มาเผื่อที่จะหาขึ้นมือได้ฟุกๆหรือถ้าคู่แข่งมี rear guard เกรด1หรือเกรด0ในสนามอะไรพวกนี้คุณก็อาจจะลงแค่3ตัวก็ได้ แค่นี้ก็ได้ บวก 5,000 เนี่ยข้างนี้อาจจะตีให้มันฮิตหรือไม่ฮิตก็ตามใจ ถ้า hit ก็ retire แล้วก็หาตัวเองขึ้นมือ แล้วก็ van ตี van ตีก็ blast 1ยกยก3ยก3ปุ๊บแล้วต้องยกคู่แข่งอีก1ใบ เพื่อที่จะได้บวกหมื่นบวกหมื่นแล้วก็ได้1 force แล้วก็หาทีรัว แค่นี้หรือถ้าเล่นหัวฟ้าหัวฟ้ามันจะยากกว่าทีรัวตรงที่ ถ้าเล่นหัวฟ้าปุ๊บ มือเราต้องอมหัวฟ้าใบหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็ลงหัวฟ้าไว้1ใบ เหลือจะลงหัวฟ้าไว้2ข้างเลยก็ได้ แล้วก็ที่เหลือก็ลง rear ให้เต็มเฉยๆอาจจะลงให้มันเต็มไปอย่างเงี้ย อ่ะอย่างนี้ หรือไม่ก็อาจจะเปิด5 5 3แล้วเจอหัวฟ้าอีกตัวหนึ่งแล้วก็มาลงเลยเพราะยังไงก็ได้เอาขึ้นมืออยู่แล้ว ก็ตี แล้วก็ตี แล้วก็ van ตี blast 1ยก4ยก4หา1คนในกรณีนี้ถ้าใส่หัวฟ้าเพราะนั้นไม่หาหัวฟ้า หาหัวฟ้าลงสนามครับ van บวกหมื่นได้1 force แล้วก็หาหัวฟ้าบูม หัวฟ้าเนี่ยตีไม่ hit ไม่ hit ก็โอเคหมด ถ้าฮิตก็ได้หาหัวฟ้าอีกคนหนึ่งขึ้นมือ แต่ว่าเมื่อโจมตีนะครับทิ้งมือ2ใบที่เป็นตัวเอง ทิ้งเป็นค่าคอร์สลุก แล้วจั่ว2ถ้าฮิตก็ได้หาก็มันจะตีอยู่ 33,000 ในสภาพหัวตั้งซึ่งสามารถให้คีพลังได้เพราะว่า van ตีก่อนแล้วให้พลังข้างนี้ แล้วก็ตีอีก33อีกรอบหนึ่งติด once per turn ลุกไม่ได้อีกแล้ว ก็จะเป็นการันตี5รอบเหมือนกันแต่ว่ามันต้องมีน้อง บนมือ2ใบอย่างเมื่อกี้ นั่นเองก็ ประมาณนี้เนาะกับอันจูเป็นหนึ่งสายที่ผมคิดว่าเล่นง่ายและมันจัดได้หลายแบบก็เลย ค่อนข้างสนุกในการที่จะเอามาเล่นเนาะ เป็นอีกหนึ่งสายที่พ่อค่อนข้างหยิบมาเล่นบ่อยให้เห็นเนาะเพราะว่าใส่ฟอยล์ไว้เยอะก็แสดงว่าเป็นเด็กที่เล่นบ่อยถ้า deck ไหนเล่นบ่อยก็คือ เด็กที่ยัดฟอยล์เข้าไปเยอะคุณพ่อจะเล่น deck นั้นบ่อย <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะ น่าจะครอบคลุมทั้งสองแบบแบบให้ไปเลือกเลยว่าจะเล่นแบบที่รัวๆเหมือนคุณพ่อหรือว่าจะเล่นคู่กับ เลเลนก้าเนาะแล้วแต่นะครับโอเควันนี้คุณพ่อไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ